สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Side Story ค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเช่นเดิมเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะฝนมีอีกหนึ่งประเด็นคำถามที่หลายคนก็เกิดข้อสงสัยภายในใจเหมือนกันนะคะก็เริ่มเถียงกันอยู่เหมือนกันนะคะว่ากินวุ้นเส้นเนี่ยอ้วนหรือไม่อ้วนกันแน่หลายคนเวลาไปสั่งเมนูเส้นนะคะก็มักจะสั่งเมนูวุ้นเส้นกันเป็นส่วนมากนะคะเพราะคิดว่ากินวุ้นเส้นเนี่ยไม่อ้วนแต่ความจริงแล้วการกินวุ้นเส้นจะอ้วนหรือไม่นั้นวันนี้เรามาหาคำตอบให้เคลียร์กันไปเลยดีกว่าค่ะสำหรับประเด็นนี้นะคะทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัฐพิชยางกูลค่ะอาจารย์ภาควิชาชีวเคมีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้มีการอธิบายในรายการชัวร์ก่อนแชร์นะคะว่ากระบวนการผลิตวุ้นเส้นก็คือการนำถั่วเขียวไปแช่น้ำจากนั้นก็นำมาโม่แล้วก็สกัดเอาโปรตีนแล้วก็ไขมันออกมาเนื่องจากว่าอาจจะมีผลกระทบต่อคุณภาพของวุ้นเส้นได้ดังนั้นแล้วค่ะวุ้นเส้นที่วางจำหน่ายตามท้องตลาดที่เราเลือกซื้อมาหากินกันนะคะแทบจะไม่มีโปรตีนหรือว่าไขมันอยู่เลยค่ะอย่างถ้าดูจากสลากสินค้านะคะในส่วนของข้อมูลทางโภชนาการเราก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าปริมาณโปรตีนแล้วก็ไขมันจะเป็นศูนย์กรัมเลยส่วนทางกับปริมาณคาร์โบไฮเดรตนะคะที่มีอยู่ราวๆ สามสิบถึงสี่สิบ กรัมเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าวุ้นเส้นใสๆก็คือแป้งดีๆไม่ต่างจากเส้นอย่างอื่นเลยค่ะโดยวุ้นเส้นที่แช่น้ำนะคะจนได้ที่ปริมาณหนึ่งร้อยกรัมให้พลังงานอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองกิโลแคลอรี่แต่ถ้าหากว่าคำนวณจากวุ้นเส้นแห้งนะคะหนึ่งร้อยกรัมเขาจะให้พลังงานอยู่ที่สามร้อยสามสิบกิโลแคลอรี่ค่ะโดยเหตุผลที่ตัวเลขต่างกันแบบนี้นะคะก็เพราะว่าปริมาณแล้วก็น้ำหนักของเส้นแห้งจะเบากว่าหากนำวุ้นเส้นแห้งไปชั่งนะคะให้ได้น้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมก็จะได้วุ้นเส้นเยอะกว่าน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมของเส้นที่พองตัวแล้วนั่นเองแคลอรี่นะคะก็เลยเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนของคาร์โบไฮเดรตที่มากขึ้นด้วยนั่นเองค่ะโดยวุ้นเส้นนะคะเขาจะมีคุณสมบัติในการดูดน้ำได้เยอะเวลาที่เรากินเมนูวุ้นเส้นก็เลยทำให้รู้สึกอิ่มเร็วขึ้นเพราะว่าร่างกายก็จะได้รับน้ำจากวุ้นเส้นไปเยอะเหมือนกันค่ะและการที่วุ้นเส้นพองตัวนะคะก็ทำให้เรานั้นกินแป้งในปริมาณที่น้อยลงได้ค่ะดังนั้นแล้วนะคะการกินเมนูวุ้นเส้นก็อาจจะช่วยลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตในแต่ละวันของเราได้เหมือนกันแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะถ้าเราจะเปรียบเทียบนะคะกับอาหารในหมวดเดียวกันหรือว่าอาหารแลกเปลี่ยนนะคะก็จะพบว่าวุ้นเส้นสุกหนึ่งทัพพี ก็คือหนึ่งส่วนที่ควรรับประทานนะคะ เขาจะให้พลังงานอยู่ที่ราวๆ แปดสิบ กิโลแคลอรี่ เทียบเท่ากับอาหารนะคะ ก็จะเป็นข้าวสวยหนึ่งทัพพี ข้าวเหนียวหนึ่งช้อนโต๊ะหรือครึ่งทัพพี ขนมจีนหนึ่งจับ เส้นใหญ่ลวกหนึ่งทัพพี บะหมี่สุกหนึ่งก้อน ขนมปังหนึ่งแผ่น ข้าวโพดครึ่งฝักใหญ่ ลูกเดือยสุกครึ่งถ้วยตวง ฟักทองสุกหนึ่งทัพพีค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าวุ้นเส้นเนี่ยเขาจะให้แคลอรี่พอๆกับข้าว หรือว่าเส้นอื่นๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วหากว่าเรากินวุ้นเส้นด้วย แล้วก็กินคาร์โบไฮเดรตด้วยในรูปแบบอื่น ไม่ว่าจะเป็นขนมปังหรือว่าเบเกอรี่ต่างๆ หรือว่าการกินข้าวก็ยังคงจัดเต็มอยู่ การรับประทานคาร์โบไฮเดรตเยอะๆแบบนี้นะคะ ก็อาจทำให้น้ำหนักไม่ลดเช่นเดียวกัน และแถมยังอาจจะอ้วนขึ้นอีกด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะ เมื่อถามว่ากินวุ้นเส้นช่วยลดน้ำหนักได้ไหม ก็ต้องขึ้นอยู่กับการควบคุมอาหาร แล้วก็วินัยในการออกกำลังกายเผาผลาญแคลอรี่ส่วนเกินของเรานั่นเองค่ะ รวมไปถึงวิธีการกินวุ้นเส้นของเราด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าการกินวุ้นเส้นก็ช่วยลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่ร่างกายจะได้รับได้นะคะ และหากใครอยากกินวุ้นเส้นแบบไม่อ้วน หรือว่ากินเพื่อช่วยให้ลดน้ำหนักได้ดีขึ้น ลองทำตามคำแนะนำเหล่านี้ดูค่ะ อันดับแรกค่ะให้เรากินเมนูวุ้นเส้นแบบต้มน้ำใส หรือว่าเมนูยำเมนูลวกที่ไม่มันไม่ทอด อย่างเช่นยำวุ้นเส้น ลาบวุ้นเส้น วุ้นเส้นน้ำใสไม่ใส่กระเทียมเจียว ไม่ใส่เกี๊ยวทอดค่ะ หรือถ้าหากว่าจะกินเป็นเมนูวุ้นเส้นแบบผัด ก็ควรใช้น้ำมันน้อยๆ หรือเลือกวิธีใช้วิธีผัดกับน้ำก็ได้เหมือนกัน กินวุ้นเส้นพร้อมกับผักเยอะๆนะคะ จะช่วยเพิ่มไฟเบอร์ให้อิ่มนานขึ้น กินวุ้นเส้นนะคะ พร้อมกับเน้นหนักไปทางโปรตีน อย่างเช่นเนื้อไก่ เนื้อปลา หรือว่าจะเป็นเต้าหู้ก็ได้ เพื่อช่วยให้อิ่มอยู่ท้องได้นานขึ้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ บริโภคแต่น้อย อย่ากินวุ้นเส้นมื้อละเยอะๆนะคะ เพราะอย่าลืมว่าวุ้นเส้นก็เป็นแป้งเหมือนกัน แล้วก็ให้พลังงานพอๆกับคาร์โบไฮเดรตชนิดอื่นเลยเหมือนกันค่ะ หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ สัปดาห์ละสามครั้ง สำหรับวุ้นเส้นนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นเมนูที่หลายคนถูกอกถูกใจ กินกันได้ไม่เบื่อเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรกินวุ้นเส้นที่ผ่านการแช่หรือว่าลวกจนสุกแล้วเท่านั้นค่ะ ส่วนเส้นดิบที่ยังไม่พองตัวดี ห้ามกินเข้าไปเลยนะคะ เพราะว่าวุ้นเส้นนั้นเขาจะมีคุณสมบัติในการดูดน้ำ อาจเข้าไปดูดน้ำในลำไส้ และทำให้เกิดอาการท้องอืดได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้เวลาสั่งเมนูเส้นครั้งต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมค่ะว่าเมนูวุ้นเส้นนั้นก็มีปริมาณแคลอรี่พอๆกับเส้นอย่างอื่นเลย แนะนำนะคะว่าหากกินเมนูเส้นไปแล้ว อย่าเผลอไผล รับประทานคาร์โบไฮเดรตอย่างอื่นเพิ่มเข้าไปอีกนะคะเพราะหากใครที่คิดว่ากินวุ้นเส้นแล้วไม่อ้วนเนี่ยอาจจะเป็นการคิดผิดก็ได้นะคะซึ่งนอกจากเมนูวุ้นเส้นวันนี้ที่นำมาฝากกันแล้วค่ะฝนยังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะที่เขาบอกว่าเป็นเคล็ดลับอายุยืนฉบับผู้หญิงชาวญี่ปุ่นนะคะที่มีการค้นพบว่าการกินปลาตัวเล็กเป็นประจำได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมากๆค่ะ หลายคนเชื่อกันนะคะว่าการกินอาหารดีถือได้ว่าเป็นกุญแจสู่การมีอายุยืนเลยทีเดียวซึ่งล่าสุดนะคะเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเว็บไซต์โซฮาค่ะก็มีรายงานด้วยนะคะว่ามีอาหารชนิดหนึ่งที่ชาวญี่ปุ่นเขากินเป็นประจำมีส่วนสำคัญนะคะในการทำให้อายุยืนอย่างไม่น่าเชื่อเลยโดยมีผลงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์นะคะลงวารสาร Public Health นะคะในปีที่ผ่านมาเปิดเผยข้อมูลค่ะว่าการบริโภคปลาตัวเล็กอาจช่วยลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตจากโรคต่างๆรวมไปถึงมะเร็งในกลุ่มสตรีญี่ปุ่นด้วยโดยดอกเตอร์ชินะสึคาซาฮาระนะคะผู้นำทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยนาโกย่าค่ะเขาก็บอกว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยชอบกินปลาตัวเล็กๆมากเลยเธอก็เลยชอบกินปลาตัวเล็กมาตั้งแต่เด็กจนทำให้ปัจจุบันก็ยังให้ลูกกินด้วยนะคะทำให้เธออยากจะศึกษาหาความสัมพันธ์ระหว่างการกินปลาตัวเล็กกับการมีอายุยืนยาวของมนุษย์ค่ะก่อนที่จะพบหลักฐานการเชื่อมโยงนะคะว่าการกินปลาตัวเล็กช่วยลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งและโรคอื่นๆในสตรีญี่ปุ่นได้จริงค่ะสำหรับปลาตัวเล็กที่คนญี่ปุ่นชอบกินนะคะก็จะมีทั้งปลาเกล็ดขาวปลาไข่แล้วก็ปลาซาดีนตากแห้งซึ่งก็มักจะกินลงไปทั้งตัวเลยไม่เว้นส่วนหัวก้างกับเครื่องในที่อุดมไปด้วยสารอาหารต่างๆค่ะดังนั้นนะคะทางทีมวิจัยก็เลยทำการเก็บข้อมูลจากผู้เข้าร่วม แปดหมื่นแปดร้อยสอง คนทั้งชายแล้วก็หญิงนะคะอายุระหว่าง สามสิบห้าถึงหกสิบเก้า ปีทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะแล้วก็มีการติดตามผลนานถึง เก้า ปีเลยทีเดียวโดยจะมีการประเมินความถี่นะคะในการกินปลาตัวเล็กผ่านแบบสอบถามตั้งแต่ต้นหนึ่งในผลของการค้นพบที่โดดเด่นที่สุดจากการศึกษานี้ก็คือการลดลงอย่างมีนัยสำคัญในการเสียชีวิตจากทุกสาเหตุค่ะและการเสียชีวิตจากมะเร็งในกลุ่มผู้หญิงที่กินปลาตัวเล็กเป็นประจำโดยผู้หญิงที่กินปลาตัวเล็กนะคะ หนึ่งถึงสาม ครั้งต่อเดือน หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์แล้วก็ สาม ครั้งหรือมากกว่านั้นต่อสัปดาห์จะมีความเสี่ยงของการเสียชีวิตจากทุกสาเหตุ ศูนย์จุดหกแปด ศูนย์จุดเจ็ดสอง และ ศูนย์จุดหกเก้า เท่าและมีความเสี่ยงการเสียชีวิตจากมะเร็ง ศู นย์จุดเจ็ดสอง ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง และ ศูนย์จุดหกสี่ เท่า เมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ค่อยกินปลาตัวเล็กเลยค่ะ หลังจากควบคุมปัจจัยนะคะที่อาจส่งผลต่อความเสี่ยงในการเสียชีวิต อย่างเช่นอายุของผู้เข้าร่วม นิสัยการสูบบุหรี่และการดื่มแอลกอฮอล์ ดัชนีมวลกาย การบริโภคสารอาหาร และอาหารชนิดต่างๆ นักวิจัยนะคะก็พบว่าผู้หญิงที่กินปลาตัวเล็ก มักจะเสียชีวิตจากทุกสาเหตุน้อยกว่า ผลของการค้นพบเหล่านี้นะคะ ชี้ให้เราเห็นเลยค่ะว่า การเพิ่มปลาตัวเล็กในมื้ออาหารประจำวัน อาจจะเป็นกลยุทธ์ที่เรียบง่าย แต่ว่าก็มีประสิทธิภาพในการลดความเสี่ยงการเสียชีวิตในกลุ่มผู้หญิงได้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะยอมรับว่าจำเป็นต้องมีการวิจัยเพิ่มเติมในกลุ่มประชากรประเทศอื่นๆ และก็ต้องเข้าใจถึงกลไกที่เกี่ยวข้องให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แต่ทางดอกเตอร์คาซาฮาระก็ตื่นเต้นกับผลลัพธ์นี้เช่นเดียวกันค่ะ โดยบอกนะคะว่าถึงแม้ผลการค้นพบของเราจะเป็นเพียงแค่ในคนญี่ปุ่นเท่านั้น แต่ก็น่าจะมีความสำคัญกับคนชาติอื่นๆด้วยเหมือนกันค่ะ อันที่จริงแล้วนะคะ เคยมีการศึกษาก่อนหน้านี้ที่เน้นย้ำว่าปลาตัวเล็กจัดเป็นแหล่งสารอาหารสำคัญที่มีศักยภาพ โดยเฉพาะในประเทศกำลังพัฒนาที่ประสบปัญหาการขาดแคลนอาหารอย่างรุนแรง การศึกษานี้นะคะ ก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญที่เพิ่มมากขึ้นนะคะว่าการกินปลาตัวเล็กมีประโยชน์ต่อสุขภาพ และแถมยังเป็นอาหารที่ผู้คนสามารถหากินได้ง่าย แล้วก็ยังกินได้ทั้งตัวอีกด้วยค่ะ ในบ้านเราก็มีอยู่หลากหลายเลยนะคะสำหรับปลาตัวเล็ก ไม่ว่าจะเป็นปลาไข่หรือว่าจะเป็นปลาซิวนะคะ การที่เราเพิ่มเมนูปลาตัวเล็กเข้าไปในมื้ออาหารนะคะ ตามคำแนะนำของหญิงญี่ปุ่นที่มีการวิจัยมานะคะ ก็อาจจะลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตจากโรคต่างๆได้ แต่ว่าในความจริงแล้วนะคะ ในปลาเล็กปลาน้อยเหล่านี้ก็จะมีแคลเซียมที่สูงอยู่แล้ว ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ ถ้าหากว่าเราอยากจะเพิ่มเมนูปลาเล็กปลาน้อย ลงในเมนูอาหารประจำวันของเรานะคะ เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพได้อีกทางหนึ่งค่ะ แต่ว่าที่สำคัญนั้นควรกินอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ ดื่มน้ำให้เพียงพอ พักผ่อนให้เต็มที่ แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายกันด้วย เพื่อสุขภาพที่ดีโดยรวมของเราจะได้ดีเพิ่มมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของ Side Story ค่ะ สองเรื่องราวที่ฝนนำมาฝากมาอัปเดตให้ฟังกันในวันนี้ สามารถติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้นะคะ ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live เช่นเดิมเลยค่ะ รวมถึงฝากช่องทางในการติดตามข่าวสารของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครของเราเอาไว้ด้วยนะคะ สามารถติดตามได้ผ่านทาง Facebook ที่ RMUTP เอฟ บี และติดตามได้ที่เว็บไซต์นะคะ RMUTP ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ